สวัสดีครับ วันนี้นะผมจะมารีวิวการ์ดโปเกมอนนะผม มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ครับผม อันนี้ก็คืออันแรกนี่อันแรก อันนี้ก็คือเป็นใบแรกครับผมนี่เป็นไงใบแรก ต่อไปใบที่สองครับผมก็คือใบนี้นี่ใบนี้ สามารถเรืองแสงได้ด้วยทุกคนเห็นเห็นในกล้องปะ เห็นปะ เรืองแสงได้ด้วย ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เห็นไหมมันเรืองแสงได้ด้วย อันนี้คือข้างหลังครับผมนี่ข้างหลังเหมือนกันเลย ต่อไปใบสุดท้ายครับผมก็คือใบนี้นี่ใบนี้ เป็นไงทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวดู skin มันก่อนว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวดูอันแรกก่อนเท่าไหร่ อันแรกไม่ไม่รู้มีบอกหรือเปล่าครับผม อันนี้มันไม่บอกครับผม เพราะว่าอันนี้มันเป็น มันไม่ใช่ตัวละครครับผม มันเป็นเหมือนลูกบอลไฟ มันไม่มีบอกว่า skin เท่าไหร่ แต่สองอัน สองอันแรกสองแต่อันนี้ อันนี้มีครับผม นี่ ประมาณร้อย ร้อยสี่สิบครับผม นี่เป็นไงร้อยสี่สิบ ทุกคนเห็นไหมเนี่ยตรงนี้เห็นปะ ร้อยสี่สิบ มันไม่เห็นครับผม แป๊บนึงขยับมาหน่อย มันไม่เห็นนะทุกคน เห็นปะมันไม่เห็น ต่อไปอันอันนี้ประมาณร้อยสี่สิบครับผมเนี่ยมันไม่เห็นเนี่ย ต่อไปอันนี้ ตัวนี้ครับผมเนี่ยประมาณ ตัวนี้เก้าสิบครับผมเนี่ย skin เก้าสิบ เป็นไง เห็นไหม ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ